สบายดีค่ะอากาศดีแต่ว่าดูเหมือนจะครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็
แล้วเป็นไงครับเมื่อคืน โอเคไหม
ชุดค่ะชุด
โอเคมากเลยค่ะ
อธิบายนี่ อันนี้เป็นชุด
นะคะ
costume นะคะ ซึ่งทาง บริษัทอะไรนะคะ
มันมืดอะมันมืดอะ
ของสูง
ของสูง
บริษัทของสูงได้ให้การสนับสนุนค่ะ เป็นเสื้อผ้าหน้าผมนี่หมวกนี่จากจตุจักรนะคะจตุจักรแล้วก็ชุดนี่เหมือนกันค่ะ จากร้านที่จตุจักรตอนนี้ออกแฟชั่นนะคะ แพรวสุดสัปดาห์ ส่วนชุดของน้องพีนะคะ ชุดนี้หมุนค่ะหมุนติ้วหมุนติ้ว
หมุนไม่ได้แบบพี่อะค่ะ
หมุนติ้วค่ะหมุนติ้ว
หมุนไม่ได้ค่ะติ้วมากเดี๋ยวตก
หมุนติ้วเดี๋ยวจะติ้วตกเข้าไปโขดหินนะ
ค่ะ ค่ะ
ติ้วมากเดี๋ยวตก
คะ
ชุดนี้นะคะเป็น
นะคะ
ครับ
ชุดที่รำรองค่ะเขาเรียกว่ารำรองเป็นชุดคล้ายๆเดินแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ
อะไรคะฟินาเล่ค่ะ
finale finale เป็นชุด finale แล้วก็ ระบายผิวนะคะที่หน้าอกนะคะทำให้เพิ่มความหวาน ส่วนผมเนี่ยสไตล์เทรนแบบแพนๆนะคะสบายๆพริ้วๆนะคะ
เหมาะกับวันพักผ่อนค่ะ
ไฮไลท์สีผมนี่เมื่อวานนี้ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ กับสีทาบ้านผสมกัน <laughs> ผสมกันแล้วก็จะได้สีอย่างนี้ค่ะเทรนด์นี้นะคะ ส่วนการแต่งหน้านะคะ ดูโพสที่หน้าค่ะโพสที่หน้า การแต่งหน้าในวันนี้นะคะ เราใช้เทรนด์แบบว่า daylight นะคะ daylight ก็คือเบาๆ ชิลๆส่วนรองเท้ากันยื่นค่ะยื่นไป รองเท้านะคะ สไตล์เดียวกันดิฉันเลยเห็นไหมคะ ยื่นค่ะ นี่ค่ะ สไตล์เดียวกันอันนี้นะคะ เป็นรองเท้าที่ ซื้อหาง่ายมากนะคะ 80 บาทเท่านั้นเองนะคะ
นี่เท้าหรือหวีกล้วยอะครับ
รองเท้าค่ะ อันนี้ก็เป็นเทรนด์ของน้องพีนะคะ
อ่าพี่เก๋พี่เก๋ค่ะพี่เก๋ค่ะ
ส่วน อาจารย์วัฒนานะคะอาจารย์เก๋อาจารย์เก๋นี้นะคะ
ค่ะพี่เก๋ค่ะ
เราได้เขาเรียกว่าบรรจงสรรสร้างสำหรับคนที่มีเขาเรียกว่า สาวเจ้าเนื้อ
ค่ะอืม
ให้ดูเพียวบางได้
ค่ะ
คือเราเป็นบริษัทนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ 086 359 135 นะคะ หรือ www.pat.com นะคะ อย่าลืมอ่ะทีนี้ดูเสื้อผ้าหน้าผมของอาจารย์เก๋ใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้
ใช้ได้มากเลยค่ะ
คุณช่วยตอบนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะทำให้บรรยากาศดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่า อาจารย์เก๋เริ่มจากหัวเลยนะคะ หัว
แว่นตาค่ะแว่นตาสีเขียวนะคะ
แว่นตา คือเธอต้องเอาไปโพกแว่นตาไว้ที่ศีรษะเพราะว่าเธอไม่ได้ใดและไม่ได้สระมาเป็นแรมเดือนนะคะ
ค่ะ
ดูจากกลิ่นเนี่ยดิฉันอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นกระโชยมากนะคะ
สีผมทำจากอะไรคะ
สีผมนี้คือเดิมๆของเธอนี่บ้านๆ คือไม่ใช่คือดิฉันไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้ลบหลู่นะคะก็คือว่าคือคนเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาแต่งอะไรมากมายน้องพีคะ
เขาเรียกว่าธรรมชาติ ค่ะ
คือเรามีบ้านอยู่
มีรถขับ
เราก็อยู่บ้านของเราแบบนั้นใช่ไหมคะ
มีบ้าน
แล้วคุณเนี่ยนะไม่ได้แต่งอะไรมากมายนี่คือไม่มากมายใช่ไหมครับ
อ๋อนี่คือแพนนี้แบบชุดอยู่บ้านค่ะอันนี้บ้าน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 จริงๆนะคะ
ก็นี่ไงคะสร้อยกะลาค่ะ
ค่ะกะลา
เนี่ยค่ะทำมาจากกะลา
อันนี้เป็นโอท็อปเอ้ยโอท็อปโอท็อปนะคะโอท็อปก็ไอเม็ดเม็ดนี้ก็เก็บมาแล้วก็เจาะรู
เออ เออท็อปค่ะ ค่ะแล้วก็มาเหลาเองใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อันนี้สร้อยเส้นนี้รู้สึกประมาณ15 บาท นะคะกะลาเก็บได้
อืม อ๋
ค่ะเลื่อยนี้ยืมเด็กนักเรียน
อ อื ม
เลื่อย
กะลาตาเดียวด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะคุณขอแจนนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะยังไม่ถึงคิว
ค่ะ ยังไม่ถึงคิวค่ะ อ่ะต่อค่ะต่อค่ะ
ค่ะอาจารย์เก๋
ลงมาที่สร้อยแล้วค่ะอาจารย์เก๋
ยังโอ้ผมไม่เอา
อ่ะก็ผมบ้านๆแล้วไงคะจบยังคะ
ผม บ้านแล้ว หน้าไหมคะหน้าก่อนไหมคะ
อะไรคะ อ๋อหน้าค่ะหน้า
หน้าก็บ้านเดียวกัน คือเดิมอาจารย์เก๋จบศิลปากรนะคะ
อืม
คือที่นั่นน่ะถิ่นส้มโอค่ะ
ถิ่นส้มโอ
ก็ดูจากหน้าอาจารย์เก๋เลยค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจนะคะว่าถิ่นส้มโอคือจังหวัดอะไรบอกนิดนึงค่ะอ๋อถิ่นส้มโอนั้นก็คือนครปฐมนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะอธิบาย ค่ะ
ค่ะ
คำขวัญของนครปฐมค่ะวันนี้คำถามที่จะชิงนะคะ
ค่ะ
<laughs> ชิงบัตร ตั๋วเฟอร์รี่สำหรับขากลับ
ค่ะ ที่เซ็นเตอร์พอยต์นะเรือเฟอร์รี่เซ็นเตอร์พอยต์ค่ะ
ฟรีค่ะ ถ้าคุณตอบได้
ค่ะ
รับไปเลย
ค่ะ
สำหรับบัตร จอดเรือ
ฟรี
ฟรีแต่ตอนออกเสียตังค์
เสียตังค์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะคำถามมา
ค่ะว่า
คุณคะคำถามมา
ค่ะ สร้อยนี้สร้อยนี้
ไม่ใช่เมื่อกี้ถามว่าคำขวัญนครปฐม
คะ อะไรคะ อ๋อคำขวัญนครปฐม คืออะไรคะ
ค่ะ ส้มโอขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีปฐมเจดีย์สูงเสียดฟ้าค่ะ
เยี่ยมมากปรบมือหน่อยค่ะโอ้โห สุดยอด ลันล้าเลยค่ะลันล้า
นั่นละ
โอ้สุดยอด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายหาดที่สวยงามนะคะน้องพี
ใช่ค่ะ
วันนี้บรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะคนนี้ขออนุญาตไม่ทะลึ่งทะเลน
ขอให้เหมาะสมกับการแต่งกายของเราสักนิดนึงนะคะ
ขอ ใช่ ขอให้หวานหวานนะคะนี่ชุด finale นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ตรงนี้เป็นบ้านปูใช่ไหมคะ
ค่ะอ๋อร้านอาหารบ้านปูค่ะค่ะ
เป็นบ้านปู ร้านอาหารบ้านปู ของเกาะช้างค่ะบรรยากาศนี่ดีทีเดียวเหมาะเราลองดูนะคะมีบิกินี่ให้ดูด้วยนะคะเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะตรงนี้เหมาะสำหรับชาวต่างชาติค่ะที่มาเที่ยวที่ เกาะช้าง
ที่เกาะช้างนะคะเพราะว่าจะได้อาบแดดด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็แดดไม่ได้แรงมากนะคะ
ก็จะมา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เราก็มา ทะเลก็ต้อง เจอน้ำทะเลนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะไป หาปูกันไหม
ค่ะ
หาหอยไหมหาหอย
หาหอยหอยมีแล้ว
หาหอยหาปู
เผื่อจะเจอหอย600นะ
หอยมีแล้วค่ะ
หอยมีแล้ว แต่ว่าหอย
อันนี้หอย 600
อ๋อ หอย 600
หอย 600ค่ะ
หอย600เนี่ยมันมีที่มานะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วหอย600เนี่ยมันเป็นหอยที่ลายๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะลายๆแล้วก็ตูดแหลมๆนะคะ
ค่ะ อื ม
แล้วข้างในของหอยเนี่ยแข็งมาก
อืม
เคี้ยวไม่ลงแต่ราคา
600 บาทค่ะ
600 บาท
กิโลละ600 บาท1 กิโลมีกี่ตัวคะ
12
12 ตัวเท่านั้นและ
ใช่ไหมคะ
คุณชาวต่างชาติทำหล่นไปกี่ตัวคะ
หนึ่ง
หนึ่งตัวนะคะค่ะ
ค่ะ แต่ว่ารับประทานเนี่ยแบบโอ้โหกลับมาต้องช้ำใจไปสองรอบค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆมาเกาะช้างเมื่อคืนนะคะอาหารซีฟู้ดอร่อยมากเสียไปหมดไปราคา
พันกว่าบาทเองค่ะ
1,000 กว่าบาทนะคะได้ทานหอยเชลล์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอะไรนะที่อร่อย
มี ซี่โครงหมูค่ะ
ริบอร่อย
ค่ะ
อ๋อชาวต่างชาติ Hello
ฮัลโหล
where you from?
I'm from Myanmar.
เมียนมา
Myanmar. Oh, I see. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Yes, nice to meet you too.
Yeah.
Yeah.
Okay. <laughs> Okay. สวัสดีค่ะ โอเค
สวัสดีค่ะ
Your boyfriend?
No,
Oh, no.
my driver.
Oh, are you rich ready?
Yes.
Oh, <laughs> เจอคนรวย เราเจอคนรวยเราต้องคบไว้ค่ะนะคะ What is your name?
My name is Jimmy.
Jimmy. Oh, Jimmy Sandy Fitri.
Yes.
ไม่ใช่ชะนีเหรอ ชะนี
ชะนีบางครั้งเป็นชะนี I'm sorry. I cannot speak English very well. A little bit, okay?
Uh-huh. Yes, yes.
Okay. You know a Thai word? Yeah.
Yes, I can speak Thai a little bit.
Yeah. Pam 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 pam, you know?
Yes.
Okay.
Uh-huh.
Tonight you pam pam?
No.
Oh no.
Yeah.
Okay. That's good. Okay. I would like you to introduce your friend.
Yes.
Yes, please.
No, I just have come from Thailand on the first time.
Oh,
Only one. Yeah, he is my driver.
oh,
Yes.
okay.
Mm-hmm.
Please interview him.
Oh, he is Lao.
Wow,
Yes, can speak Thai.
wow. You can speak Thai.
Yes.
His name?
His name?
Mm-hmm.
What's your name? M.
M
Yes.
แฮมแอมแฮมแฮมแฮมไหมคะ
แฮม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 
ใช่ ใช่ใช่แฮมนี่น้องพีมันใช่แฮมแฮมแหนมแหนมไหม
แหมแหมแหนมแหนมเหรอคะ
แฮมแฮม
Okay.
มันคือโบแมนแหละมัน
แหม
แฮม
โบแมนจังซ่านแหละ
บ่แม่นจังสั่นอ๋อเขารู้แล้ว เพิ่นเหอะเพิ่นเอิ้นว่าแฮม
แฮม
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 แฮมแฮมใช่บ่
แม่นแล้ว
แม่นแล้วอ๋อตัวโอเค Speak English tomorrow.
Yeah.
ไปลงน้ำทะเลไปเลย
บุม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 
อ้าวคณะโอเคดีไซน์คะ
โอเค this สงกรานต์ festival this is ภูเขาไฟ
<laughs>
is อะไรนะ
อะไรคะ
Mountain Blue
Yes.
Mountain Blue right in Australia Blue Mountain
Blue Mountain Blue Mountain
Blue Mountain Blue Mountain is and you come here. Yeah, sit down. You please sit down. Oh
ไปสัมภาษณ์ฝรั่งนู่นน่ะ
oh you
แน่จริงอ่ะ
Sit down, sit down.
wow huh. You do like this.
No, I can't.
Oh, you easy, very easy. You did. Sit down, sit down, <laughs> sit down. Okay, like this, like this. Okay, and like this, like this, like this.
<laughs>
Okay, and speak. Satu.
You abnormal really.
เอาเลยค่ะ
ว้าว เราเจอกับกองขี้ค่ะ แต่กองขี้นี้เขาเรียกว่า ขี้ปู ขี้ปู ขี้ปูเป็นภาษาเกาหลีปะคะ
ใช่ คิปุซังเนี่ย
เขาเรียกว่าขี้ปูเบเบ้ ขี้ปูตาลาลาขี้ปูเบเบ้
เคยได้ยินแต่คิจุอ่ะ <laughs> สำหรับที่นี่นะครับก็เป็นหาดทรายขาวนะครับ ซึ่งสวยมากในเกาะช้าง จะเห็นได้ว่าธรรมชาติโดยรอบเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะครับ เหมาะอย่างยิ่งที่จะมาพักผ่อนท่องเที่ยวนะครับ เหมาะสำหรับคู่รักเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาปาร์ตี้กันนะครับ ดูสองสาวนะครับสองสาวพิธีกรของเราหลั่นล้าลงเล่นน้ำนะครับ
เปียกนะ
โดยหารู้ไหมว่ากางเกงของป้า เอ้ยกางเกงของนางเนี่ยนะครับได้เปียกแล้ว เป็นไงบ้างครับ มีความสุขสนุกสนานไหมครับวันนี้
มีความสุขมากเลยค่ะ เหมือนอายุ18อีกครั้ง
ตอนนี้ละครับ 80
อะไรคะก็เราก็ 18ไงคะ
อายุ80ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ใช่ไงยังไม่ถึงหยาบคายมากนะคะ ไม่ได้ค่ะรับไม่ได้ ทะเลสวยงามมากค่ะที่นี่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเรามาแค่1 คืนเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ทริปหน้าคาดว่าเราจะประมาณกี่คืนคะ
เราจะมากี่เดือนอะไรอย่างนี้ครับ
กี่วัดไหมคะ เพราะว่า budget
กะจะตายอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
budget ไม่พอค่ะ
ไม่พอค่ะ
อ๋อ
คงก็ต้องอยู่วัดเนาะหรือไม่ก็นั่ง drink แถวเนี้ย <laughs> เมื่อคืนมีนี่ไง
หา หารายได้แถวนี้
เมื่อคืนเรามีรับสมัครแคชเชียร์นี่ให้เป็นแคชเชียร์
ค่ะ
อันนี้เป็น
รับออเดอร์ค่ะ
รับออเดอร์ล้างจาน
ตอนนี้จะฝึกควงไฟอยู่
ล้างจานอ๋อควงไฟ
อ๋อควงไฟจะบอก ไม่คุณยังคุณไม่ได้ควงไฟต้องนี่เลย เพื่อนคุณอ่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะไปแนะนำ
แบบอ่ะ
ครับ
มาหน่อยสิคะคนที่จะแบบว่า
มาทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลยครับ
ควงไฟ
ควงไฟ
เชิญทางนี้เลยครับเชิญเข้ากล้องหน่อยเชิญเข้ากล้องหน่อย
เป็นเสร็จแล้วเราก็จะทำงานที่เดียวกันทั้งหมดเลยนะคะเพื่อ
ใช่
ครับ
หารายได้เพื่อจะได้ว่า
คุณลองทำท่าอย่างนี้สิคะทำท่าขึ้นมา
อยู่เกาะช้างอาทิตย์หนึ่ง
ทุกคนทำท่านะคะอ้าว music มาตึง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 
นี่พ่วงเหรอ
เป็นไงคะนี่แค่เล็กน้อยอันนี้ชุดเล็ก
น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มนี่แค่น้ำจิ้ม
ชุดเล็ก ถ้าเป็นชุดใหญ่ เราจะมีถอดเลยถอดเลยถอดเลยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทุกคนจะรับไม่ได้
ทุกคนจะกระเจิงหนีหายหมดเลย
ถูกต้องนะคะ
เราก็ยังไม่ถอดตอนนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวขอตัวไปอาบแดดหน่อยนะคะ เพราะว่าเห็นฝรั่งเขาแก้ผ้าอาบแดดอยากจะแก้มั่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สระน้ำของ
บ้านปูเรสรอง
ร้านอาหารบ้านปูนะคะซึ่งเป็นรีสอร์ทด้วยแล้วก็เป็นโรงแรมด้วยค่ะ ในส่วนที่พักของเขาเนี่ยก็เป็นลักษณะ hut นะคะเป็นกระท่อมด้านหลังนะคะ สวยงามมากเลย เป็นแบบว่าประมาณบ้านๆนะคะ ส่วนมากฝรั่งเนี่ยจะชอบมาพักที่นี่นะคะ แต่เมื่อคืนเราไม่ได้พักที่นี่นะคะวันนี้เรามาเที่ยวเฉยๆแล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ ก็เป็นขนาดเล็กๆน่ารัก แล้วส่วนใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นดีนะคะ ครั้งหน้าเรา plan ว่าเราจะมาที่นี่กัน วันนี้เราก็รู้สึกสนุกสนานมากนะคะ แต่ตอนนี้หิวข้าวค่ะ เราไปรับประทานอาหารอร่อยๆกันไหมคะ แล้วขออนุญาตเปลี่ยนกางเกงค่ะ เนื่องจากว่าเจ้าของรถคงจะโกรธน่าดูแหละ น่าจะเคืองไม่น้อย ถ้าเราใส่กางเกงเก๋ๆไปขึ้นรถเขาเนาะ
เล่าถึงอาหารค่ะว่าเราสั่งอาหารอะไรกันบ้างใช่ไหมคะ
อ่า เหนื่อยไหมคะ วันนี้เราเที่ยวมาวันที่สองแล้วค่ะน้องพีคะ
ใช่ค่ะ
วันที่สองเมื่อคืนนอนหลับแบบว่าเนาะ
ค่ะ
สลบไปเลยอะมี ข้างห้องทำเสียงรบกวนนิดหน่อยใช่ใช่
มีรถไถไหมครับ เขาทำงานหนักทั้งคืนเลย
เสียงรถแทรกเตอร์ค่ะ
โอ้ ดังไงคะ อุ้ยน้องพีเหมือน
เหมือนนะคะ
เหมือนมาก
แต่พี่นี่ยังไม่ค่อยดังนะคะพี่
ไม่เมื่อคืนเรานอนด้วยกัน
เสียงเป็นยังไงคะ
อ๋อ
เสียงเป็นยังไงคะ
อ่ะน้องพีสาธิต
มานี่มานี่ค่ะ
ค่ะ
มีผู้รู้จริงนะคะ รู้แจ้งนะคะ รู้แจ้งรู้จริง เอ๊ะ เสียงรถแทรกเตอร์เป็นยังไงคะ
เอพี่
ทำงาน
แล้วยังไงต่อคะ
อันนี้มันเจ้าข้าว
<laughs> มันเกิน
อันนี้
แล้ว
ไปใช่ไหม
มันเจ้าเข้าหรือเปล่าคะ
เอาแค่เสียงนะคะ เอฟเฟกต์ไม่ต้องเชิญค่ะ
อืมครับ
เสียงเป็นยังไงคะ เสียง
ก็นั่นแหละครับ
โอ้ยไม่ใส่
เหรอคะ
ก็ต้องก็ทำงาน
ขอยาวอีกนิดนึงค่ะ มันสั้นไปค่ะ
เอามาฝั่งนู้นฝั่งนี้ เอาโค้กขวดเล็ก
อืม
ค่ะ
อะไรเช่นนี้
เอาเป็นกระป๋องเลยเหรอคะ
จ้ะ
เอามากระป๋องหนึ่งค่ะ